สถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยฟังการวิเคราะห์ขุดคุยแคะแกะเก่าโดยท่านกูรูแห่งสำนักราชวังลุงสนามหลวงในรูปแบบสนุกสนานเฮฮาแฝงด้วยสาระและความจริง ดำเนินรายการโดยดีเจแยมมี่เรื่องเน่าๆของเจ้าไทยขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเน่าๆของเจ้าไทยค่ะโดยคุณลุงสนามหลวงและน้องแยมขันแดงนะคะ <c oughs> สวัสดีนะคะพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะคะสวัสดีพี่น้องหน้าสีบอกทุกทกท่านเลยนะคะสวัสดีไปถึงพี่น้องที่เชื่อมลิงก์นะคะฝากขอบคุณอาจารย์หวานด้วยที่ช่วยแชร์ลิงก์กันไปเผยแผ่ต่อนะคะถ่ายทอดสดด้วยก็คือช่องมีเดียฟอสและช่องแบมบูเน็ตเวิรนะคะสวัสดีพี่น้องในห้อง t h a i l ลส d Station ด้วยนะคะ204คนนะคะก็เราก็ จะมาพูดกันวันนี้นะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเนาะเราจะมาพูดย้อนหลังวันหนึ่งนะคะวันที่สิบเก้ากันของห้าสิบเก้าในประเด็นที่ว่ามันมีการยึดอํานาจในยุคข,ของทักษิณที่ตอนนั้นที่ทักษิณได้เป็นนายกนะคะเราก็ตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดอยู่กับคุณลุงสนามหลวงแล้วตอนนี้เราก็จะเรียกสายไปถึงคุณลุงสนามหลวงนะคะสวัสดีค่ะคุณลุงสนามหลวงค่ะ ครับสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะเชิญทักทายพี่น้องหน้าสีบอกก่อนประสกนิกรที่น่ารักนลารัมตามสเต็ปข้าพเจ้ารู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งหลังจากได้คองราชมาเจ็ดสิบปีแล้วข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ที่คองราชนานที่สุดในโลก เป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกเป็นกษัตริย์ที่มีคนรักมากที่สุดในโลกเป็นกษัตริย์ที่มีรัฐทายาทที่มีอายุแก่ที่สุดในโลกและก็เป็นกษัตริย์ที่คนรอให้ตายนานที่สุดในโลกโหดอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้พวกท่านจงมีความอดทน เพราะข้าพเจ้าไม่ตายง่ายๆหรอก mm hmm. ไอ้ที่ยังอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่เพื่อชาติบ้านเมืองเพราะถ้าข้าพเจ้าสวรรคตลงเมื่อไหร่ mm hmm. คิดดูแล้วกันใเสียมันขึ้นจะไม่ชิบหายกันเลยพี่น้อง <c oughs> ข้าจะพอใจก็ได้เพราะฉะนั้นการที่ประชาชนแท้ซองถวายพระพร ตอนนี้ย้ายจากสีราดไปอยู่ที่สาราสะไทยสมาคม oh. พระแก้วแล้วเพราะว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลมันไม่ดีติดเชื้อง่ายคราเจ้ามีความหวังดีจึงให้ไปที่วัด oh, <this S 2> จะดได้แวะไหว้พระแก้วไปในตัวไม่ต้องข้ามน้ำข้ามเรือเห็นขาว่าเรือชนกันจมน้ำตายไปหลายคนอื oh. ข้าพเจ้าก็เป็นห่วงเพราะฉะนั้นการที่พวกท่านมีเจตนาดีให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปแม้จะทุรนทุรายเพียงใดก็ตามถือว่าพวกท่านได้ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองกลาบได้ที่ข้าพเจ้ายัางไม่สวรรคต สาบนั้นไอเสียมมันก็ขึ้นคองราดไม่ได้อันนั้นก็เป็นความปลอดภัยของท่านและของราชวงศ์เช่นเดียวกันอขอให้พวกท่านได้ทราบถึงกุศล,ลกรรมครั้งนี้เมื่อตายไปเราจะได้ไปพบกันใหม่ในชาติหน้า <c oughs> ขพระเจ้าก็เป็นเทพอย่างเดิมพวนพวกท่าน ก็เป็นฟุลต้ตีนตามระเบียบจบข่าวเงียวนะคะขอบคุณคุณลุงสนามหลวงมากเลยนะคะที่ได้ให้กล่าวโอว่ากับผสมมิตรกทั้งหลายนะคะโดยพระสูรลเสียงนี่เสียงแจ่มชัดมากเลยนะเพคะวีอันเขาก็ะแซลมานะคะแล้วก็มีฝากสวัสดีเอ,อหน้าใหม่ด้วยนะคะหน้าสีบอกนะคะคุณดารุณีศรีวิชัย นะคะสวัสดีอ่ะก็มีคนดูตามเข้ามารับรับฟังกันอยู่เรื่อยๆนะคะก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะคาดว่าคุณลุงสนามหลวงเนี่ยน่าจะ,ะติดตามแล้วก็มีข้อมูลในเหตุการณ์นี้ได้ดีกว่าคนอื่นเลยหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าในยุคที่คุณทักษิณได้เป็นนายกนะคะก็จะมะียุคนั้นเนี่ย ที่เขาเรียกกันว่าสิบเก้ากันยาหรือคนเดือนกันยาเนี่ยมันคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการยึดอํานาจโดยฝีมือของส่วนที่บังเนี่ยคือทําไมเขาต้องยึดอํานาจคะตอนนั้นเกิดจากอะไรทาไมต้องยึดอํานาจไม่หลวงสั่งให้ยึดอํานาจอ้ขา่าวจบอย่างนี้เลยด้วนๆเลยเคะเนี่ยเกิดในหลวงสั่งให้ยึดถ้าไม่สั่งใครกล้ายึดอ้าวแล้วใน,ในหลวงต้องการอะไรอะคะคุณอย่าไปเชื่อว่าเปรมสั่งเนี่ย อ้าวเปรมมันสั่งไม่ได้หรอกเปรมก็ออกมาพูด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 ไม่มีใครไปหรอกอ้าวก็มันเป็นความคิดของเปรมหรือเปล่าไม่ใช่องในหลวาเหรอของในหลวงในหลวงกับเปรมตกลงกันอืแล้วก็ไม่อย่างนั้นทหารทหารมันเชื่อเปรมเพราะเพราะเปรมเป็นตัวแทนในหลวงขนาดนั้นเขายังไม่เชื่อเลยครับอืไอ้ข่าววงในบอกว่าสมเด็จสมเด็จก็คือราชินีศรษฐกิจเป็นคนสั่ง นข่าว<ช>บอกมาอย่างนั้นคือเป็นข่าวลวงอ่ะสมเด็จไม่ได้สั่งหรอกเนอคือใครจะวางแผนก็นแล้วแต่นะแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือว่ากษัตริย์โอเคซิกเลับขนาดว่าต้องเปิดพระราชวังให้ทหารเข้าเฝ้ารัฐประหารสิบเก้ากันยายนมีจุดเด่นหลายอย่างที่จริงนะ เขาพลาดเขาปล่อยให้ทักษิณเป็นนายกจนครบววลาสี่ปีอันนี้ถือว่าความพลาดเหรอเขาเพลาดอ๋อเป็นพลาดเหรอเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนจะเลือกตั้งสักสิบวันเนี่ยเลือกตั้งทศวรรสี่สี่ต้น,ต,นต้นปีนะค่ะปะปะชก็ชี้มูลเขาให้ปปชชี้มูลว่าทักษิณชุกคุน,ขขนกำลังจะเลือกตั้งอีสิบวันเลือกตั้งครั้งแรกเลยนะค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นอีกนะก่อนหน้ามีอีกก่อนหน้านั้นมีอีกกษัตริย์พุกกทพลเนี่ยโอ้ย้อนไปก่อนหน้านนไปเรียกว่าไปเปิดไอ้ดาวเทียมไทยคมซึ่งแกเป็นคนตั้งชื่อทักษิณเป็นเจ้าของดาวเทียมไทยคมึินแชตเทไลที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีเนี่ยอืเป็นนายทุนคนแรกที่มีดาวเทียมเป็นของตนเองอืแล้วก็แถวแถวนี้ก็ซื้อไปใช้กันมันจะมีช่องพาณิดช่องอะไรแล้วแต่นะ ส่วนช่องที่เป็นทหารหรือทางการมันก็เป็นช่องพิเศษซึ่งมันไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าเอกชนเขาจะต้องรักษาความลับให้ตอนนั้นภูมิพลเองบอกกทักสินว่าท่านเป็นคนมีความสามารถเพราะฉะนั้นไม่ควรจะมาเล่นการเมืองเอเขาพูดจริงๆนะเขาได้พูดกับทักสินจริงๆเหรอพูดอย่างนั้นครับรอ คุณทักษิณได้ยินอ,อย่างนั้นคุณทักษิณคงไม่หูฝาดง่ายๆโอ้แล้วแล้วคุณ<ก>ทักษิณจะมาเล่าให้คุณลุงสนามหลวงฟังมันมีอยู่ในบันทึกของเขาอตอนที่ทักษิณถูกยึดอำนาจเนี่ยอเขาไปฮ่องกงแล้วก็ไปเล่าและผู้สื่อข่าวก็ถามแล้วจดเป็นเรื่องค่ะเขาเรียกว่าตาดูดาวเท้าติดดินอืมแต่ผมมาแปลงเป็นตาดูดาวเท้าสะดุดวัง <laughs> ตอนหลังก็ตาดูดินตีนสะดุดวัง คือจริงๆมันก็ตีนสะดุดวังแหละแหมน้าตาตาดูดินมาสะละินกับสะละีนฮะก่อนพาไปเว้ไม่ใช่หยากตาดูดินตีนสะดุดวังตีนอยู่วิวแชร์คุณก็ไปดูในสนามหลวงบ็อกสปอร์ตสองศูนย์ศูนย์แปดแล้วกันถ้าเข้าไม่ได้ก็ดอ,โโอเอ็นนะันดอทคอเข้าไม่ได้อชี้แจงสถานีสนามหลวงสองศูนยศูนย์ปดดอทดอคือจุดนะครับบล็อกจดไว้ค่ะ b l o g ล้วสปอร์ตก็แปลว่าจุยอะสปอ t สปอร์ตไม่ได้แปลว่ากีฬานะสปอตสปอตสองศูนย์ศูนย์แปดสนามหลวงสองศูนย์ศูนย์แปดนะครับสองศูนย์ศูนย์แปดก่อนค่ะแล้วก็ดอทบล็อกสปอร์ตบล็อกสปอตดอทคอมดอทคอมมันมันจะบล็อกในประเทศนะครับกลุ่มก็ใช้ดอทเอ็นโอหรือดอทอาร์ยูก็ได้จุดเอ็นโอจุดอาร์กันนะคะ ถ้ายังไม่ได้อีกคุณก็ไปถามเด็กๆแล้วกันมันมีวิธีเข้ามันมีร้อยกว่าเรื่องในนั้นนะครับให้ไปเปิดฟังเอาดูได้นะคะในหรือไม่งั้นก็ดู YouTube ก็ได้ค่ะ youtube ก็เปลี่ยนช่องมาหลังๆคอมันเสียบ่อยไม่รู้ว่ามันปล่อยพิษอะไรออกมานะออัก็ไปดูช n น l สนามหลวงสองพันเฉยๆค่ะไม่มีเบอร์แปดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสองศูนยนแปดนิ้สุดจะโดนบล็อกไปบางส่วนนะครับ บางส่วนหรือทุกส่วนนยน่าจะทุกส่วนนะ้ทงมาเถิดมันบล็อกกร่ลึมันเราก็มีหน้าที่ทํามันก็มีหน้าที่บล็อกะนถือว่าไม่ได้มีบารมีไม่เกิดอชีวิตคือการต่อสู้ภูมิพลคือยากําลังคิดเท่านั้นก็แล้วกันตรงข้อมูลนั้นก็คือมีอยู่ที่สถานีคุณลุงแล้วก็ไปหาฟังกันได้ทีนี้ย้อนกลับมาในประเด็นที่ในหลวงได้ทรงตัดกับทักษิณว่าท่านเป็นคนมีความสามารถ อย่ามาเล่นการเมืองเลยทีนี้ทักษิณก็คิดว่าเอคือคิดว่าตัวเองเก่งอ่ะเขาเป็นคนคือเรียนหนังสือเก่งได้ที่หนึ่งทุกครั้งนีี่มได้ทุนไปเรียนเป็นด็อกเตอร์ค่ะแล้วก็เป็นคนที่อัจฉริยะมากนะด้านคณิตศาสตร์เก่งคำนวณอะไรอย่างเงี้ยเออเก่งทีนี้ก็เราก็ชอบลองแล้วก็เกงเก่งบ่อยลองผ <คน S 1> ิดล,ลองถูกเออคือลองไปลองมาก็ ทีนี้ไอ้ความลมเหลวมันทําให้เกิดเป็นโอกาสเพราะว่ามันลม้รนี่มันเยอะออืนี่เยอะมันเลิกไม่ได้เนยค่ะคือไอ้การเป็นตำรวจนี่เงินเดือนสมัยนู่นก็สองสามพันบาทมีนี่สิบล้านเนี่ยอีกกี่ชาติก็จะหมดสองสามพันบาทน้อยนะมีนี่โอเคว่าให้มากหน่อยให้ถ้าเจ็ดแปดพันแล้วกันอืสมัยนู่นนะนะสมัยนู้นกะเยอะสมมติสมัยนู้นเออทีนี้ก็เป็นนี่ทําไปทํามาเป็นนี่ห้าล้านสิบล้าน ห้าสิบล้านร้อยล้าน,านโอ้มีขนาดถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะถึงนี่ครับก็คือท,ทําทีแรกมันอาจจะไปขายผ้าไหมเจ๊งไปทําหนังได้เรื่องหนึ่งกําไรมาสมมติว่ากาไรมาสักสามล,ล้านห้าล้านค่ะไปทําอีกยี่สิบเรื่องเก่งทุกเรื่องเลยกําไรเรื่องแรกเรื่องเดียวโอ้โทาเป็นป่าเทพนนเไปทำคอนโดก็เจ่งไปทําคอนโดทําเสร็จออกแบบสิบห้าชั้น กฎหมายมันเปลี่ยนให้เคดเจ็บอ้าวจำนวนห้องลดลงช่วงนั้นดันมีไฟไหม้อีกเอานัางฝรั่งมาตึกนรกโอ้ทีนี้เลยไม่มีใครอยู่เลยตึกนรกเออคือก็เลยจำเป็นต้องดิ้นจนประสบผลสำเร็จนะครับคือปากกัดตีมถีดเรียกว่าเช็คได้อดตลุดเป็นชีวิตที่เคยผ่านความลำบากมันทำให้เข้าใจคนอตอนเป็นเด็กก็อยู่บนนอกคอกนาอยู่ คือเป็นคนเป็นเด็กเชียงใหม่ช่วยพ่อแม่ขายไอ้ตรงไอตีมไปตามเรื่องนะครับร้านกงกาแฟทำทุกอย่างก็เลยเป็นคนที่อยู่ค่อนข้างติดดินไม่ใช่แบบเโอหรือไม่ใช่แบบองค์่าที่วันวันเอาแต่แลดไปนู่นไปนี่นะไม่ใช่ไม่ใช่สิริวัลวิรี ary, <laughs> ไม่ใช่ถั่วปางอ้าดดแล้วให้คนจงนะออเเขาไม่มีอะไรจะทำกันเนาะคือพูดง่ายงายว่าเขาถึงว่า เท้าติดดินไงเพราะเขาเริ่มจากเริ่มไม่ใช่เริ่มจากศูนย์บางทีเริ่มจากติดลบติดลบห้าสิบล้านเนี่ยสารพัดที่จะทำเพราะฉะนั้นพอประสบความสำเร็จเขาก็เลยมีจิตมีจิตใจที่ค่อนข้างจะเข้าใจคนจนเข้าใจลากยาเพราะว่าเพื่อน,เพ,อนเพื่อนเขานี่ก็ยังจนกันอยู่เยอะเลยนะเพื่อนคุณทักสินก็ยังจนกันอยู่เยอะแยะแต่แปะไก ไม่ได้รว้ทุกคนนะครับเป็นเด็กบ้านนอกเด็กเชียงใหม่แต่นี่นแกว่ามันเก่งอ่ะมันเก่งมันก็มีความจริงใจก็เห็นว่าในหลวงเนี่ยเออภูมิพลอดุลเดชเป็นพลังแผ่นดินใช่ไหมกุศพเกษเสโทรสี่พันโครงการเพราะฉะนั้นในเมื่อเราก็เป็นตำรวจนักเรียนเตรียมทหาราก็หวังจะทดแทนคุณแผ่นดินอย่างที่พลเอกเปรมบอกกันแหละ ก็เลยด้วยความซื่อตรงๆนะอยากจะทดแทนคุณแผ่นดินแล้ะตัวเองเคล้าคิดตัวเองเก่งเพราะทำอะไรสําเร็จมาเยอะมาฟังในหลวงบอกว่าเธอก็เก่งแต่จะเล่นการเมืองชักงงๆคือตอนนั้นทักษิณนี่เขาเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมเริ่มแบบเอ๊ะทำไมในหลวงในหลวงมันยังไงกันแน่าทีนี้คุณหญิงพจชรมกิชลาดก็บอกอย่าเล่นเลยพ่อเล่นแล้วต่อไปจะโดนยึดทรัพย์เลยเขาคือเขารู้ใช่ไหม เขารู้เขาว่ามันลําบากคือเขามีสัญชาติยาน่ะตระกูลณป้อมเพชรนะนะ mm hmm. ตระกูลฝั่งในปีดีคือคนที่มีเชื่อทางการมันเขาจะรู้เขาว่าระบอบกษัตริย์เนี่ยมันลายกาดอย่าไปยุ่งกับมันก็เลยบอกอย่าไปเล่นเลยพ่อจะอต้องทดแทนคุณแผ่นดินนะพลเอกเปรมเขาบอกในหลวงเขาสอนประเสโทบอก mm hmm. อย่าเลยถ้าอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่านะร mm hmm. อให้มีเงินก่อนค่ะ ไยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบบอ สีดำมันแห่งความรักประบอมเปรียบเหมือนดวงใจเมื่อเธอประทมภายแพ้สารสมพัพจากบ,บ้านมาก่อสุููทิ่นและสิทเสรีกูสักและสิโซภา